สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ มาให้เด็กๆทำไปพร้อมๆกันนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า ต้นไม้ที่รัก วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง แกนกระดาษชำระ สอง กาว สาม ไม้ทากาว สี่ ผ้าเช็ดมือ ห้า กระดาษสีเขียว หก กระดาษสีน้ำตาล และ เจ็ด ปอมปอมค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ให้เด็กๆฉีกกระดาษเป็นแนวยาว แล้วนำมาฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ทากาวที่แกนกระดาษชำระ และหยิบกระดาษสีน้ำตาลมาแปะจากด้านบนลงด้านล่างค่ะ เวลาแปะใช้กระดาษฝั่งสีน้ำตาลอยู่ด้านนอกนะคะเด็กๆ เวลาเด็กๆแปะกระดาษสีน้ำตาล สามารถแปะทับด้านข้างได้เล็กน้อย แปะให้รอบแกนกระดาษชำระเลยค่ะ หลังจากนั้นนำกระดาษสีเขียวมาขยำให้มีลักษณะเป็นก้อนกลมๆ แล้วทากาวที่ขอบด้านบนแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นหยิบกระดาษสีเขียวมาวางไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะเด็กๆ แล้วกดทิ้งไว้สักแป๊บนะคะ ให้กาวยึดติดกับกระดาษก่อนค่ะ ต่อไปตกแต่งต้นไม้ด้วยปอมปอมสีแดงให้สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับต้นไม้ที่รัก